อ่าสวัสดีครับ พบกับ Vapxotic ในฉบับ Podcast นะครับผม น้ำยาตัวแรกเลยที่ผมจะมาทำเป็นพอดแคสต์คือ อ่า จากอาแปะครับผม Baker Vape กลิ่น Mister Cake ซึ่งตัวนี้เป็นล็อตแรกเลยที่ผมได้มาเป็นตัวใหม่เลยนะครับ ผมได้ลองตัวนิกสามไปแล้ว หมดขวด สามสิบ มิลลิลิตรนะครับ ผมก็เลยสั่งนิกหกมาต่อ ด้วยความที่ถูกใจในความนัวของมันเนาะ คือกลิ่นที่ได้เนี่ย ขอเวฟก่อน มันจะมีความมันมันครีมครีม มันจะมีความเหมือนกิน butter cake แต่ส่วนที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ มันมีกลิ่นใบยาสูบครับ นี่เป็นขนมตัวแรกที่เป็น butter cake หรืออารมณ์ครีมครีม ที่มีกลิ่นของใบยาสูบที่ผมได้ลองเคยใช้มานะครับ ก่อนหน้านี้ผมลองใบยาสูบในตัวสตรอเบอรี่หรืออะไรต่างๆนานา แต่อันนี้ค่อนข้างแปลกเลยทีเดียวที่มันเข้ามาอยู่ในอารมณ์ของ butter cake ครีม นี่คือกลิ่นที่ผมได้ครับ อารมณ์ที่ได้เนี่ยมันเหมือนผม <laughs> ได้ลองกินขนมใส่ใบเขียวๆเลยอะครับ เดี๋ยวขออีกทีนะครับ อืม มันมีความนัวครับ กลิ่นที่ชูนำมาเลย มันคล้ายๆแบบ จริงๆอ่ะ ถ้าคนไม่ได้นึกถึงใบยาสูบเนี่ย ก็จะไม่รู้ว่าเป็นใบยาสูบ ครั้งแรกๆที่ผมเวฟไป ตอนแรกที่ผมได้ขวด สามสิบ มาเนี่ย ผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นใบยาสูบ เพราะตอนนั้นน้ำยามันยังใหม่อยู่ด้วยเนาะ ยังไม่ได้ผ่านการแบบเราสตีฟเองทำให้มันนัวๆเนี่ย อ่ะ จะบอกนิดนึงนะครับผม ของ Baker Vape เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง คือถ้าเราได้ลองสตีฟไปสักพัก มันจะแปลงร่าง เป็นความนัว ซึ่งบางคนอาจจะชอบหรือชอบมากกว่ากับใหม่ตอนใหม่ อันเนี้ยแล้วแต่จริตของแต่ละคน ส่วนผมเนี่ยของ Baker Vape เนี่ยบางกลิ่นผมจะชอบเสพตอนที่มันสูบ สูบตอนที่มันได้มาใหม่ๆ อย่างพวกไทโออะไรพวกเนี้ยครับ แต่สำหรับ Mister Cake เนี่ยสตีฟไปสักพักเนี่ยอย่างโคตรนัว มันอารมณ์เหมือนแบบอย่างที่บอกครับ มันได้กินอารมณ์แบบ butter cake ใส่ใบสีเขียวๆ อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะ อืม มันนุ่ม มันนุ่ม มันนุ่มละมุนเลยแหละ แล้วก็ใบยาสูบที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างหอมชัดเจน เป็นใบยาสูบไม่ใช่ซิก้านะครับ เป็นใบยาสูบที่เป็นฝอยๆ ที่เป็นเขาเรียก ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวผมค่อย search ออกดูดูให้ละกันเนาะ ตัวสีของน้ำยานะครับ มันจะเป็นค่อนข้างออกไปทางน้ำตาลเลยแหละ ไม่ใช่แค่เหลือง คือมันนัวเลยอะนะ ตัว พี จี วี จี อยู่ที่ สามสิบห้า หกสิบห้า จากการที่ผมได้ลองใส่เข้าไปในแท้ง อาร์ บี เอ ก็ไม่มีอาการรั่วซึมนะครับ ค่อนข้างหนืดไหวใช้ได้อยู่ ตัวขวดใหญ่ปัจจุบันที่ผมลองอยู่แล้วก็พูดอยู่เนี่ยคือเป็นนิกหก เป็นนิกที่ค่อนข้างนุ่ม ตัว Baker Vape เนี่ย ผมชอบอย่างหนึ่งคือนิกครับผม มันมีความอิ่ม นุ่มและไม่บาดคอ เนื่องจากการ steep ของเขาเนี่ย เขาต้องการให้ nic เขานุ่ม เนาะอืมหอมครับ อร่อย อันนี้ผมไปสูบพวกเซานิกคาลิเบิร์นจีมาหลายวันจนลิ้นแบบปรับสภาพไม่ได้ ก็มาโดนตัวนี้แหละตีลิ้นเข้าไปก็หายเลย ดีขึ้นเลย สดชื่น ใครที่เป็นสายยาสูบเลยผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้คุณคุณไม่ควรพลาดเลย และยิ่งได้ความเป็น butter cake หรือครีมหรืออะไรสักอย่างที่อยู่ในนี้สำหรับผมผมขอเรียกว่าเป็น butter cake ละกันเนาะแล้วก็มีความเป็นครีม มีความเป็นวานิลาหน่อยๆ ไม่ถึงกับเลี่ยน ใบยาสูบเองก็ไม่ฉุน ผมว่าน้ำยาตัวนี้มันลงตัวเลย ยังไงถ้า Baker Vape เปิด pre รอบใหม่เนี่ย อย่าพลาดนะครับสำหรับวันนี้น้ำยาตัวนี้ ผมมีเรื่องจะพูดแค่นี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Vapxotic มาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ